สวัสดีค่ะ สวัสดีวัน ทำงานอีกวันหนึ่งของทั้งสามค่ายค่ะ วันนี้ ร่วมด้วยช่วยกันตักลูกเดียวค่ะทุกคนค่ะ อ่า เพราะว่าด้วยสภาพอากาศกลัวฝนจะตกอะค่ะ ทุกคนค่ะ อ่า หัวหน้าเลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือ อยากล้วงดินออกให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าถ้าฝนมานี้จบเห่เลยนะทุกคนค่ะ ถนนเนี่ยขึ้นทางขึ้นลงนะลื่นมากเลยแหละ โอ้โห อ้าว ไป วันนี้วิ่งสี่คันก็ไม่ทันนะคะ แต่ได้ยินว่าพรุ่งนี้จะมาเพิ่มอีกสองหรือเปล่า ก็คอยดูค่ะ คอยดูพรุ่งนี้ เผื่อพรุ่งนี้จะได้เพิ่มมาอีกสักสอง ก็น่าจะจะไวขึ้นหน่อย อึ๊บ เอ้ยเอ้ยเออ อึ๊บเอาเอาเร็วเร็วเร็วอืด โอ้โห กว่าจะขึ้นได้ <laughs> เอาเป็นกำลังใจให้ทุกคันค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคันเนาะ อ้าว ตัดภาพมาทางนี้คือ ก็พากันแบกตมแบกขี้โคลนคอยแล้ว อืม ให้แต่ทีมงานหกล้อ หันตูดมาแล้วก็ จัดให้ นี่สไตล์หัวหน้าจร๊ยนะคะ โอ้โห ส่วนพี่ชายบ้านนา นู่นค่ะ ทุกคนค่ะ พี่ชายบ้านนาอยู่นู่นอ่า พี่ชายบ้านนา เอ่อหัวหน้าบอกว่าให้ตัดคัน ให้เริ่มตัดคัน แกก็ตักขึ้นไปของแกเรื่อยๆอืม เอฟ ซี ให้ ให้ฉายาพี่ชายว่าอ่าท่านชายหวานเย็นใช่ไหมคะ <laughs> ท่านชายหวานเย็น อ่า เรื่อยๆ ไม่หรอกค่ะอ่าเอาจริงๆน่ะคือถ้า ถ้าช่วยได้น่ะ ไม่ต้องพูดถึงว่าช้าหรือเร็วนะคะให้แต่ได้ช่วยได้ อย่างน้อย มันก็จะเห็นหน้างานไปไปได้อีกอีก step หนึ่งเนาะ เอฟ ซี คิดว่าไหมคะ แต่ถ้าจอดอยู่นิ่งๆน่ะ นี่แหละมันเป็นปัญหาไงคะปัญหาให้คอยถามคอยสงสัยใช่ไหมคือ คือคนที่แบบ อ่าชมคลิปก็ ก็เอาใจช่วยอ่ะเนาะอยากให้แบบว่า ไม่อยากให้จอดเฉยๆก็อยากให้ให้ทำงานเนี่ยเพราะด้วยส่วนตัวของเฮียชัยแกก็อยาก แกก็อยากทำงานนะคะแกก็อยากทำงานนั่นแหละอ่าแต่ณวันนี้ ผ่านไปแล้วครึ่งวันทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติดีเหมือนเดิมเฮ้ perfect ดีตรงนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ อ่ามา ทางนี้เขาก็เล่นโคลนเล่นดินปะปนกันไป โอ้โห เจ๊พึ่งไม่ได้พา เอฟ ซี ไปดูอ่าหน้างาน หน้างานที่เทเลยเนาะ เห็นเขาบอกว่ามันก็หมุนอุ้ยปุ้ยพอสมควรนะ เดี๋ยวเราเราต้องหาโอกาสไปดู ความหมุนอุ้ยปุ้ย โอ้ ไม้จิ้มฟัน <laughs> ไม้จิ้มฟันของจานจรู มาละ เลือกเข้าได้ตามอัธยาศัยเลย <laughs> หกล้อเอ้ย ชอบทางไหนก็เลือกเข้าเอา ทันทันฟากฝั่งไหนก็ หันตูดใส่เลย ไป อ้าว มันไม่ไปเหรอ โอเค เออ เอาให้ไหวเอาให้ไหวน้องอาร์มเอาให้ไหวอืด เอ้ยจึ๊บมา ว เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นเหมือน มันเปียกๆอะค่ะเหมือนน้ำมันซึมอะ เหมือนน้ำมันซึมออกมาน่ะ โอ้โหถอยยาวเลยอะถอยยาวถอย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  เอาตรงนั้นเลยใช่ไหมน้อง เอ้ยโอ้ไปไปไป ไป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 เออเออเอออ้าวรอบที่สองรอบที่สอง อุ้ย แบบนี้ต้องเอ่อหารถไถ รถไถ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 มา ไปไม่ได้แล้วพี่อาร์ม เขาหันหน้ามายิ้มให้ด้วย <laughs> โอ้ย อ้าว ทดสอบ เผื่อคันนี้รอด เฮ้ย ไป อึบอึดอึดอึดเออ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  เอา พี่อาร์มตาม เอา เอา รอบนี้เอาผ่านนะพี่อาร์มนะ อ่าพี่พึ่งเป็นเป็นกำลังใจพี่อาร์มแล้ว อืดเอาเอากัดแขวกัดแขวแล้วเอ้ยไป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  ไปอีกนิดอีกนิดอีกนิดโอ้ย โอ้ย หายใจไม่ทั่วท้องเลย เอฟ ซี เอ้ย อืมโอเค เจ้าอาม รถไถอยู่ไหนเนาะ รถไถมาเกรทางให้หกล้อดาเด้อสงสารหกล้อจังเลย อืม อ่ะ คอยดูเขาจะหันตูดใส่คันอ่า ใส่แมคโครคันไหนนะคะ โอ้เลดหน้าซะมาหล่อแท้เนาะใส่เลดหน้านี่ โอ้ โอ้โห <laughs> โอ้เขามีมีการยกนิ้วนิ้วหนึ่งนิ้วสองให้แถมให้นี่ เมื่อกี้รอบแรก <coughs> โอ้มัวแต่ไออยู่นะคะทุกคนค่ะ อ้าว ไป เอาเอาอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเลยไปอีกนิดอีกนิดอีกนิด โอเค อ้าว อะตอมสู้สู้ ต้อมไปได้นะต้อมนะ <coughs> ต้อมต้องลองหันตูดมาหาหัวหน้าจรอยสักทีต้อม <laughs> โอ้ ใครย่อนตูดมาหาหัวหน้านี่ได้ <coughs> ได้สองรอบทุกเที่ยวเลยนะถอยนะไม่ใช่ขึ้นไปนะได้สองรอบนะ เออถอยตั้งหลักรอบแรกรอบสองค่ะทุกคน อ้าว ไปเลยต้อมไปเลยต้อมไปเลยเออ เออสบาย แก้วสุดจัด สุดจัดสุดจัดเออรถเขาแรงจริงๆรถของต้อมหมอความต้อมเอ้ยใจเย็น <laughs> อ่ะโอเคค่ะเจ๊พึ่งก็บายบาย เอฟ ซี ไปในคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ